สวัสดีจ้าพี่น้อง
ครับ
มาหาเห็ดเก่าพี่น้อง วันนี้มาหาเห็ดก่อแดงเด้อจ้า
ดอกงามๆเลย
ดอกงามๆพี่น้อง ดอกหนาๆเลยจ้า ดอกหนาเนาะบ่ต้องเนาะ
ดอกใหญ่เลย ผมพูดนี้
บ่ต้อง นี่เดี๋ยวบ่ต้องดอกนี้ดิ เผาหรือยังบ่ต้องหรือยัง
บุเท่าที่
บ่เผาเนาะดอกหนาเนาะ
แข็งโป๊กเออดอกหนา แข็งโป๊ก
ฮ่าฮ่าฮ่า หนาแหล่จ้า
ดอกงามงาม
หนาหนักเลย สะโอน แกงเนาะ
ได้
ทางหลังนึงบ่อตอง อ๋อสิพี่น้องสองดอกงามขนาด อืมพี่น้องงามขนาดเลย
แต่สะออน
เดี๋ยวบ่อตองดอกพี่พอเต็มเลยพี่น้อง
เต็มเลยพี่น้อง
พอ น้อยๆก็มี
มาแล้ว
สะโอนสะโอน
มาแล้วครับ ดอกพอดีแกงอีกเอ้ย
น้อยๆก็มีด้วยบ่อตองเด้อ เดี๋ยวบ่อตองดอกน้ำเจ้าค่ะก็มี ที่เอาเมื่อกี้นี่ค่ะ น้อยๆนี่โอ้ยพี่
พอดีพอดีพี่น้อง
อ๋อก็มีเต็มเลยพี่น้องเอ้ยเขี่ยบ่อตอง ใครเห็นหลายดอกแล้ว หนาก็มีหันดีๆเต็มเลยค่ะน้ำมือค่ะ
โอ้กำลังออกไหม
โอ้ กำลังออก สะออนจ้า
ให้เขียว น้องให้เขียวให้เขียว
ว้า น้อยเก่งเลยจ้า
ดีเลย
ดีเก่งเลยเนาะ อีดอกนึงพอต้องเลย
อ๋อ เป็นหมู่เลยไหม
นี่
ดอกหนา
เอาดอกนี้ใส่ ไหนก็เอา
ข้างล่างก็มีเด้อ
อ๋อ งามเนาะ
งามหนาขนาด
ดอกหนา เร็วๆน้องจะมี
เจออีกแล้ว โอ้พี่น้อง
ปอด กำลังออกเลยจ้า
วัด ให้เขี่ยให้เจอเอาบอลลูนอีกอ่ะ
เอาลูกไปแกงสูตรน้ำ เดี๋ยวมันออกอีกเนาะพี่น้องเนาะแม่บ่หมดดอกจ้า
ออกตลอดพี่น้องเห็ดอันนี้
เห็ดมันกำลังเริ่มออกมันเป็นดินทรายเนาะ เห็ดมันเลยดอกงามเนาะ
ดอกหนา
ดอกหนานี่พี่น้อง พี่บ่ต้องเอ้ยจะใครอีกแล้ว พี่ เต็มเลยนี่วางนี่ค่ะ เต็มเลยเต็มเลย ดอกงามแท้ เฮ้ยหายน้ำปลาตะ
สุดยอดครับ
เขี่ยเนาะ
เราแป๊บเดียว
โอ้ยอะไรคะคุณ น่ารักไหมคะ อืม ร่มก็มีเนาะ
เขี่ยดิ
เขี่ย กำลังออกก็มีพี่น้อง
แล้วก็สีดี
กำลังโผล่จากดิน
เห็นบ่
กำลังออกเนาะปิดด้วยปิดด้วย
เห็นบ่ นี่เนี่ยโอ้ยหลายขนาด
กำลังออกดิ
เต็มเลยพี่น้องเอ้ย
นี่นวลเอ้ย กำลังออกหลายขนาดเลย
เริ่มใหญ่เยอะอยู่เลยเนาะ
ปิดได้ปะต๊ะ อืมกำลังออกทมไว้
เต็มหมดเลย
กำลังออกจ้า
งามเลยครับ สงสัย
สงสัยว่าเขาทำอะไรกันเนาะ
ทำไมแบบยัง
โอ้เห็ดกำลังออกเลย หนาแกงขนาด
ใหญ่กว่า ใหญ่กว่านี้จักหน่อย
โอ้ย
สงสัย
สงสัยนั่นน่ะ
เห็ดเห็ดเห็ด
เห็ด
เอา
กินเห็ดเหรอ
ดมอีกนะฮะ
เป็นเข่าเลยเนาะนี่ดิ นี่ดิ โอ้นี่ดิ เข่าเลยจ้ะ มันหันเดดเนาะ
อีกคนละพันบ่นี่
คนละสีเนาะ
คนละสี
นี่เข่าเลยเนาะอันนี้เนาะ นี่เดี๋ยวต้องเป็นเลยเข่าแล้ว เข่าแล้วจ้า นี่ เข่าเลยบ่ต้องเอ้ยจะเป็นเสื้อ
นี่ดิ
เข่าแล้วบ่ต้องเอ้ย ไป ดอกกำลังออกเนาะ
อืมกำลังขึ้น
ดอกกำลังขึ้น ทางคุณดิ อ๋อเนาะ เป็นดีบ่ตอง
เรื่อย
สามดอกนี่เป็นนี่ได
เหี่ยวแล้ว
เหี่ยวจ้ะ
นี่ไง แต่ก็ติด
อ๋อได้อยู่ นี่ มันเป็นได้บ่ตอง
โอ้ย มันบดังคั่วขึ้นเพชรอันนั้นเอง
ดอกหนาขนาดเนาะ
ดอกน้ำ
ตะสะอ่อน
เสร็จ
ความหนาสะอ่อนความหนา โอ้สองดอกนึกว่าดอกเดียว
หนาดี
ดอกนี้ก็ต้อง สะออนความหนาความงาม
สีงามดีแท้ งามธรรมดาหนาพวกนั้นนี่
เนาะ เอานุ่มบาตอง คือไรมีอีกบ่ โอ้มีอีกพี่น้อง อยู่ใต้ไหม
หนาแท้ แล้วก็มี
นี่แน่ พี่บาตองมาทางพี่ จ้า
แบบนี้
อันนี้ถ้ามีถ้ามีเห็ดแล้วเธอจะยืนรอเรานะ
นะ ขอล็อกกันเลย
นี่เลยนะ
เต็มเลยเนาะ
โอ้โห
ปาดพี่น้อง หมูนี่หมูใหญ่เลยจ้า อ๋อบอตอง ยับมาบอตองยับมา บอตองดอกงามๆเต็มเลย เสียด้วยจ้าบอตองเสีย อ๋อนี่เขาทิดบุตรพี่น้อง
มึงดูเห็ดบดนี่
ทางนี้มันคือมีมันทุกเฮ็ดแท้ เป็นตาอยากมาอยู่แท้ทางนี้ ดอกน้อย นี่อีกแห่งบาตองดอกหนึ่งใกล้ๆฮะ อันนี้นั่นแหละ ดิ เน่าบ่นี่ดอกนี้
ดอกดีเก่ง
ในดอกหนึ่งบาตองเลยดอกหันเน่า ดอกนี้อีกดอกใครเห็น เดี๋ยวต้องหน่อยพี่พี่ต่อไปเห็นแล้วเป็นคู่เลย
อย่างนี้นะ
เฮ้ย งาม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  คู่แพ็คคู่แพ็คคู่โอ้โหพี่เดียวพี่เดียวเต็มเลยจ้าโอ้พี่น้อง
อืม
กลางออกเนาะ งามงามเนาะ
เดี๋ยวมา
ดอกหนาหนา งามงาม โอ้ปะต้อง
มันเป็นห้อง
จ้า
ดอกอาจจะใหญ่แต่มันหนา
ออกเก่งแล้ว เก่งยังปะต้อง
เห็ดเลยวะ เห็ดเบียร์
น้อง แพ็คคู่แพ็คคู่
โอ้ยเหมือนไอ้อยู่
ประเทศนอกเนาะ
เออ
แก้วเห็น
เห็ดผึ้งหวานเออ
เพื่อนหาเห็ด ที่เพื่อนหาเห็ดในประเทศนอกค่ะแบบนี้แหละ
นี่ แล้วทีนี้นั่นไปนี่
มีมอสเนาะ
เออ
มอสประเทศไทยบอกต้องเอ้ยอันนี้ก็ได้
สวยงาม
มันอยู่ใต้มอสอ๋อ
โอ้โห
บรรยากาศดีนะพี่น้องเอ้ย
ถมไว้เหมือนเหมือนอยู่สหรัฐ เอาไปกระถม
เอาแล้วก็ถม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
จะได้บ่ต้อง
เห็นไหมกำลังขึ้น
โอ้สองดอกบ่ต้องเอ้ย อืม อันนี้อันนี้เน่าแล้วพี่น้อง ไว้เป็นเสื้อจ้ะ พี่บ่ต้อง ยังได้อยู่เด้อจ้ะ ดอกหนาหนา ได้บ่บ่ต้อง โอ้ยเน่าบ่ต้องเอ้ย ได้แม่ทางคุณเบิ่งเนาะ ถ้าบ่ได้ก็ไว้เป็นเสื้อจ้า
หมดแล้ว
ไว้เป็นเสื้อจ้ะ นี่พี่น้องเสียดายพี่
เป็นนั่นนะ
เอามาซ่า นี่ดิ สิ ไว้เป็นเสื้อก่อน
คู่เลย
แพ็คคู่
ไปเลาะด้วย มันคือกิน
ดอกยังสาวอยู่
โอเค
อันนี้เป็นสาวแก่จักหน่อย มันแข็งดีจ้ะ พี่น้อง
เป็นอย่างเราไป
เป็นนาเล่
ดูดิเปื่อยแล้ว
มีแนวกินเนาะบ่ตองเนาะ
อืม
ดอกแข็งอยู่จ้ะแต่มีแนวกิน
งาม
เฮ้ยดอกนี้สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ยบักตูกับแล่นไปเฮ็ด
โอ้ อยากเข้ากล้อง
งามเนาะ
ตอนนี้มันเฮ็ดออกมัน เฮ็ดรวม
อืมเสียดายมันทำปลายเนาะ ตัวนี้งามคักน้อยๆ
กำลังออก
กำลังขึ้น นี่บอกกับเจ้าห้องเห็ดตีนต่ำเห็ดคกเนาะบ่ตองเนาะ
เออเซฟได้เห็นนี่เลย
ที่อันยายพากินอยู่บ้านเนาะเห็ดนี่แหละ พี่น้องเห็ดเฮาหาสองบ่อนเด้อจ้า มาบ่อนนั่นแล้วก็มาบ่อนนี้
ตะกะ
ได้เครื่องตะกร้าเนาะ ในคลิปนี้ก็พอแค่นี้ได้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวไข่แฟมิลี่ในเด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ